ทุกคนรถยางแตกค่ะเมื่อกี้จะเล่าอะไรให้ฟังมอเตอร์ไซค์ค่ะนี่ค่ะเรากำลังถ่ายใช่ไหมเก็บบรรยากาศปรากฏว่าก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็แบบเนี่ยฮะให้ขึ้นติดรถจะเข้าไปในเมืองเลยจะได้ไม่ต้องเดินไกลใช่ไหมหรืออาจจะหยุดระหว่างทางให้เขาไปแล้วเราก็ถ่ายต่ออย่างเงี้ยประมาณเนี้ยปรากฏยางแบนค่ะขับมาได้ประมาณกิโลสองกิโลแต่ก็โอเคได้ประสบการณ์และที่สำคัญคือประสบการณ์ล้ำค่าได้เจอต้นมะยมค่ะทุกคน มะยมหวานนี่ฮะต้นนี้ มะยมหวาน เลิศมาก นี่ฮะเดี๋ยวจะไปชิมให้ดูนี่มะยมหวานนี่เป็นต้นเงาะทั้งนั้นเลยทุกคนเห็นไหมข้างบนนี่ เมื่อกี้รถมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยบอกให้เขาไป สูบลมแล้วกันเพราะว่ายางแบนเรานั่งต่อไปไม่ได้แบนจริงๆค่ะทุกคนเหมือนพระเจ้ากลั่นแกล้งให้เราต้องเดินค่ะทุกคนอย่าสบายเกินนะฮะนี่ค่ะ เม็ดตรงนี้ค่ะเราเก็บกินแล้วมันมันมันไม่เปรี้ยวค่ะทุกคนนี่ค่ะ ลูกข้างบนก็เก็บไม่ถึงนะเต็มเลย ไปด้วย นี่ค่ะ นี่ แต่รถมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เลิศมากค่ะยางแบนเฉยเลย นี่ค่ะ จะเก็บให้กินนะฮะให้ไม่เปรี้ยวค่ะทุกคนพันธุ์จืดพันธุ์หวานก็ได้ก็เรียกว่าพันธุ์หวาน อืม ไม่เปรี้ยวเลยทุกคนจืดแจกแงกเลย อืม เดี๋ยวเรารอโบกมอเตอร์ไซค์คันต่อไปเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆค่ะไม่ซีเรียส เพราะว่า ได้ประสบการณ์ว่านี่ค่ะ เห็นไหมเงาะ นี่สวนเงาะเห็นไหมสดๆเลยนี่ต้นบุกค่ะ นี่เงาะนี่เงาะอะไรอืมนี่เงาะเงาะสีทองอ่ะ นี่เงาะพันธุ์สีทองทุกคน มันแข็งๆนะฮะเนี่ย เนี่ยทุกคนลูกจะใหญ่อย่างเงี้ยฮะถ้าเป็น เงาะโรงเรียนจะลูกเล็ก เราเก็บเม็ดไปปลูกค่ะทุกคน เอาเม็ดไปปลูกที่กรุงเทพเพาะเอาไว้ เพราะว่าพันธุ์จืดหายากนะ พันธุ์หวานหายาก อันนี้ต้นพลูกินกับหมากทุกคน นี่ลองกองกำลังออกลูกเลยนะทุกคน นี่ค่ะ ต้นกระท่อมทุกคนดอกเยอะเลย อืม ยินดีเนาะปลูกทุเรียนก็งามเงาะก็เลิศ ต้นมังคุด ต้นนี้ไปสู่สวรรคาลัยเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ก็มังคุด ชอบบ้านนี้จังเลยทุกคน บ้านสวยมากเนี่ยจะอยู่กันสองคนเนาะ เนาะนี่บ้านแบบเนี้ยอยู่กันสองคนรักกันมากนี่ แบบเนี้ยฮะ โรแมนติก หวานแมงป่องทุกคน ว้ายตกใจ โอ้ยมีเฮลิคอปเตอร์มารับเราแล้วทุกคน นะฮะอ่าเดินต่อทุกคน นะฮะ อ่ามาดูคำขวัญนาสารกันทั้งทีทุกคน คำขวัญโรงเรียนบ้านนาสารวรรคแรกเขาบอกว่าอะไรนะ ฮะจำได้ไหมเงาะโรงเรียนชื่อเฟื่อง เงาะโรงเรียนชื่อเฟื่องรวยเหมืองแร่เห็นไหมฮะ สองวรรคแรกก่อนนะสองวรรคแรกวรรคแรกเขาบอกเป็นเงาะโรงเรียนชื่อเฟื่องเพราะว่าเงาะพันธุ์ดีที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่นี่ค่ะ นะมีรสหวานหอมกรอบร่อนอร่อยมีต้นกำเนิดโรงเรียนที่บ้านนาสารนะฮะโรงเรียนนาสารเลยทุกคนนะฮะอยู่ที่นี่อ่ะแล้วก็ต้นที่ยังมีชีวิตอยู่ต้นแรกเลยทุกคนนี่ตะไคร้ใช่ไหมอืมตะไคร้ นะฮะ ก็ยังอยู่ที่โรงเรียนนาสารฮะทุกคน นะฮะตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดเก้าฮะทุกคน นี่มีรถของคุณลุงช่วยได้ล่นระยะทางนะคุณลุงคุณลุงมาจากไหนครับ
น้ำพุครับ
ฮะ
มาจากน้ำพุ
อ๋อวัดโอ้ตำบลน้ำพุเลยเหรอนี่ผมมาจากอิงฝายรีสอร์ท ไปนอนมาสองคืนนะตรงนั้นน่ะสวยมาก ตรงตรงตรงทางหลวงสายเอเชียนะลุงนะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศนี่คือถนนสวนมังคุดลุงไปไหนนะ อ๋อไปในเมืองนาสารเหมือนกัน หมวกจะหลุด <laughs> นี่ทุกคน ถ่ายลง YouTube ไปด้วยนี่ฮะไปนาสารเลี้ยวซ้าย นี่เมื่อวานเราเดินมานะลุงนะ
โอ้เก่งนะ
เดินมาโอ้ยเดินเพื่อจะมาอิงฝายไง จะได้ถ่ายบรรยากาศถนนสวนมังคุดตรงนี้ตรงนี้เรียกถนนสวนมังคุดนะคุณลุงนะ
จ้าจ้าจ้า
นี่ฮะทุกคนแป๊บเดียวนี่รถไฟอยู่ตรงซ้ายมือหน้าวัดอยู่ตรงนี้ถึงวัดอภัย วัดอภัยเขตตารามอ๋อนี่ ฮะวัดสวย ขอบคุณคุณลุงมากเดี๋ยวนะครับ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พระลุงคุณลุงแข็งแรงแข็งแรงพระคุ้มครองนะคุณลุงนะโชคดีครับนี่คุณลุงน่ารักมาก นะฮะ นี่ฮะวัดอภัยเขตตารามทุกคน แป๊บเดียวเองอะนะฮะ ต้นโพต้นไทรดูสิ รถมาไปเราไปทำบุญทำทาน นะฮะ ไปฮะเราไปที่ไหนเราก็เนี่ยหาความดีงามนะฮะทุกๆน้ำใจไมตรีเราก็จะแบบได้ทำความดีโดยที่เอ่อนะฮะไม่มีการหวังผลตอบแทนนะทุกคนบอกต่อสิ่งดีๆให้กันนี่ฮะสวยมากนี่คือวัดอภัยเขตตารามใกล้กับสถานีรถไฟ นาสารทุกคนจ๋า พระพุทธมงคลคุณาภรณ์นะฮะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เป็นพระราชมงคลวชิราภรณ์ประพันธ์สุจินโนเป็นอะไรกับหลวงปู่แหวนสุจินโนอะครับ พาเดินชมวัดนะ ว้ายดูสิต้นตะบองเพชรทุกคนยังกับอยู่ฟลอริดาแคลิฟอร์เนียนี่ทุกคน สวยมาก เห็นไหม นั่งรถประมาณหนึ่งนาทีถึงค่ะ ห้ากิโลแต่ถ้าเดินนี่โอ้โหเป็นแบบสี่ชั่วโมงถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุกคน ลูกไก่ด้วยทุกคนจ้ะหายากนะภาพครอบครัวไก่ กุ๊ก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  ให้ทุกคนมีกระท้อนด้วยทุกคนจ๋ามีกระท้อนให้กินด้วยทุกคนนี่ โอ้อยู่ต้นยักษ์กระท้อนยักษ์ค่ะ กระท้อนนึกถึงจังหวัดสตูลเพราะจังหวัดสตูลแซนทรัลมาจากคำว่ากระท้อนผลไม้ที่เขามีเยอะ เป็นดกดื่นนะฮะที่จังหวัดสตูลก็เลยผลไม้ประจำจังหวัดของเขาก็คือสะท้อนค่ะ นะฮะ กระท้อนไม่ใช่สะท้อนแต่ชื่อแซนทรัลมาจากสตูลนั่นเองทุกคนจ้ะ นะฮะว้ายดูสินี่ ร่วงหมดแล้วทุกคน ยังมีข้างบนนะยังมีอยู่น้อยๆแต่นี่ร่วงหมดแล้ว อืม นี่ฮะทุกคนต้นไม้สวยทุกคนดูสิ อ่ะมาที่รวยเหมืองแร่คำขวัญของบ้านนาสารเป็นก็บอกว่าบ้านนาสารจะเป็นแบบพวกตะกุแร่ยิปซัมจะเยอะทุกคนแร่ยิปซัมก็จะเยอะมากทำรายได้กับบ้านเอ่อเนี่ยฮะชาวนาสารไม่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 น้อยไปกว่าเงาะโรงเรียนนะทุกคนจ้ะนะฮะแล้วก็คำขวัญวรรคต่อไปก็แท้น้ำผึ้งรวยเหมืองแร่แท้น้ำผึ้งก็บอกเป็นน้ำผึ้งธรรมชาติค่ะทุกคนมาจากแบบหน้าผาค่ะที่นี่ก็จะมีถ้ำมีหน้าผาเยอะภูเขาเยอะเป็นผึ้งรวงทุกคนนะฮะเขาบอกว่าคนทั่วไปจะชอบผึ้งรวงน้ำผึ้งรวงเพราะมีความเชื่อว่าเป็นอายุวัฒนะทุกคนจ้า นี่ฮะเมื่อวันนั้นเราออกจากตรงนี้ถูกปะ เราเดินไปเรื่อยๆไปอิงฝายรีสอร์ทไงนี่คือวัดอภัยทารามอภัยเขตทารามทุกคน สวยไหมล่ะทุกคน